มีคนให้เปลี่ยนชื่อลูกต้องเปลี่ยนตามที่เขาทักไหมคะ เขาบอกลูกเราจะอายุสั้น มึงเปลี่ยนชื่อก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้ามันจะอายุสั้น มันก็ไม่ได้ช่วยให้ยาวขึ้น เหมือนหำอ่ะ มึงคิดว่าเปลี่ยนชื่อแล้วหำจะยาวขึ้นไหม ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วหำยาวขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะฉะนั้นการที่มึงจะเปลี่ยนชื่อแล้วมึงหวังว่าชื่อจะช่วยให้ชีวิตมึงยืนยาวขึ้น ก็ไม่ได้เหมือนหำนั่นแหละ ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วหำยาว ก็แสดงว่าเวลาเปลี่ยนชื่อก็อายุยืนยาวได้เหมือนกัน ถ้ามึงเปลี่ยนชื่อแล้วหำยาวขึ้น ค่อยไปเชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อตามมัน แล้วอายุมึงจะยืนยาวตามหำ ง่าย วิธีการเช็คง่ายๆ ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วอะไรมันยาวขึ้นได้ แม้แต่อายุมึงหำก็ต้องยาวขึ้นได้เช่นเดียวกัน เข้าใจเนาะ ตามนี้นะ คำสาปแช่งมีจริงไหมครับถ้า